เมื่อกี้นี่ แม่ครัวออกคลิป หลักร้อยแม่ให้มา ปลูกผักหลังบ้านกำลังสิงามตัวละพี่น้องนะกำลังสิงามมึงค่ะกำลังจะสดใสขึ้นแล้วปลูกผักหลังบ้านเด้อพี่น้องนี่เด้อไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮาบางครั้งบางอย่างคือเฮาอาจจะซื้อบ่ได้เนาะเฮาอาจจะซื้อบ่ได้บางอย่างเฮาก็ปลูกกินเองนี่ค่ะพี่น้องนี่นี่มีสลัดมีคะน้าเนี่ยผักหอมกำลังสิงามขึ้นนี่พี่น้องกำลังสิสวยอ่าผักชีหรือว่าหอมป้อมก็กำลังสิสวยนี่ปลูกกินเองพี่น้องบางอย่างแต่สิให้ปลูกเบิดซุอย่างปลูกบ่ได้ <laughs> เป็นบางอย่างคือเฮาบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นบางอย่างที่เฮาบ่ได้ซื้อเออเฮาพอไปพอมาเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปอ่ะมื้อนี้ว่าสิลงไปถอนหอยใส่กระสังไว้อยู่ดอกพี่น้องเนี่ยกำลังจะสวยสลัดแก้วเนี่ยพี่น้องนี่กำลังจะติดหัวกระปุกได้ สามสี่ มื้อเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องกำลังจะสวยผักบุ้งจีนนี่เด้หัวกะสิหัวกะสิเป็นใบเนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งจีนแล้วก็กะหล่ำปีกำลังสิสวยโอ้เบี้ยผักอันดอกไม้หลายเด้อพี่น้องเนี่ยกะหล่ำกำลังสิสวยอ่าเบี้ยดอกไม้ดาวเรืองดาวโรยนี่กำลังสิขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้นี่แม่แม่ครัวช่วงรังฝนบางหันแม่ครัวปลูกปลูกอ่าดาวเรืองไว้นี่เพิ่นก็เลยร่วงโรยลงไปน่ะเพิ่นก็เลยกำลังสิขึ้นนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่กำลังสิขึ้นนี่ปลูกเพราะหยังปลูกไว้ปลูกไว้เพียไปวัดไปว่าเพียไปจังหันวันซ้อนเฮาก็เก็บใส่อ่าเฮาก็เก็บอ่าใส่แก่กันเนาะเฮาเฮาก็สิได้เก็บใส่แก่กันพี่น้องนี่คือจังสิเบญจมาศนี่คือกันขยายออกแล้วเฮาก็สิได้ป่าใหญ่เวลาวันพระวันศีลเฮาก็สิได้ อ่าเก็บไปใส่แก่กันเนาะ เฮ็ดให้จิตใจสวยงามแน่ เออ เฮ็ดให้จิตใจเบิกบาน เนาะ เอาคลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของผู้ใดมาฝากมีมาฝากคือเก่าเด้อพี่น้อง มีมาฝากคือเก่าสำหรับตัวเลขแนวทาง โอ้ดอกไม้นาแล้ง ดอกไม้นาแล้งนี่ ดอกบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ฟันออกอยู่ดิ เพราะว่ามันสิเคียงในงานมืองาน สิได้ฟันออกอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ โอ้ยเบญจมาศงามขนาดพี่น้องเลย แม่ครัวก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากอันชะอมนี่กระปงบ่ท่าน อ่ามันไก่ทางเนาะพี่น้องเนาะ ผู้นั้นมาผู้นี้มาเพิ่นก็เก็บ อ่าผักคะแน่เด้อไปใส่แกงหน่อไม้ ชะอมแน่เด้อไปใส่อัน ทอดไข่เพิ่นว่า <laughs> เอาเลยเอาเลยเสร็จแล้วแม่ครัวก็ได้ เจ้าแม่งูจงอาง ว่าสิออกตามเมื่อวานนี่ออกบ่ทัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อยู่นำแม่ครัวมานี่ว่ามัน สามสี่ปีแล้วพี่น้อง สำหรับเจ้าแม่งูจงอาง เห็นหลุดอยู่สามงวด เห็นหลุดอยู่สามงวด สำหรับตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอางนี่ เดี๋ยวแม่ครัวสิได้มาอัน ลกหญ้าอยู่หญ้าคือจงส่งสิขึ้น แต่ว่าดอกดาวเลี้ยงหลายหลาย สิได้เก็บไป ไว้ด้านปลูกไว้ด้านนอกพุ่นบ่พอได้ ไปจัง หันไปวัดเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าแม่งูจงอาง เดินดีมากผู้ใดเป็นแฟนคลับเจ้าแม่งูจงอางตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ อยู่นำแม่ครัวมานี่สามสี่ปีแล้วเด้อพี่น้องเอา งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วเดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง สำหรับเจ้าแม่งูจงอางเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าแม่งูจงอางเด้อพี่น้องนี่เด้อ เขาคักเขาแน่อยู่ดิ พูดน่ะอยู่นำแม่ครัวมานี่พูดน่ะ บ่แม่นธรรมดาจนตำราขาดเบิดละแม่ เบิ่งแน่ เห็นหลุดนี่หนึ่งงวด สองงวด สามงวด ว่ามันหลุดสามงวดนึงแล้วอยู่นำแม่ครัวมานี่สามปีน่ะ เออ จักว่าจักงวดละบุตั้งแต่ปีใดมึงเด้อ ที่แม่ครัวได้ลง ปีหกเจ็ด ปีหกหก เริ่มปีหกหกมาลงแต่ว่าอยู่นำแม่ครัวก่อนนั่นแล้ว ปีหกหกปีหกเจ็ดปีหกแปด อยู่นำแม่ครัวก่อนนั่นปีหนึ่งแล้วก็มาเปิดช่องนี่ก็สิครบ สองปีแล้วพี่น้องครบสองปีแล้ว อ่าเจ้าแม่งูจงอางนี่หลุดสามงวดทนตัว เออ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเจ้าแม่งูจงอางเอา ตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขลับงวดนี้เพิ่นว่าลงมือนี้เด้อพี่น้องแต่ว่าตัวเลขเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งมา แม่ครัวก็เลยมาเกินไว้พี่น้องเบิ่งก่อน เลขลับงวดนี้เพิ่นว่าลงมือนี้ แต่สิเป็นเวลาใด อ่ะใจเย็นๆรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาถ้ามาแล้วแม่ครัวก็สิฟ้าวออกมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ เออ ถ้ามาแล้วนะแม่ครัวก็สิฟ้าวเอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง สี่ตัว สี่คู่ เล่นบนล่าง แต่ว่าก็เข้าตรงทุกงวดเด้ เนาะมีงวดนี้รุดนี่แต่ว่าตัววิ่งตัวแล่นเพิ่นมาอยู่แต่ว่า มาบ่ได้คือบ่มี สี่ห้า มาแต่หลักร้อยกับหลักหน่วย สำหรับสายวิ่งสายแล่นนี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยล่ะ เออเข้าทุกงวด เข้าหนึ่งล่างเข้าแปดล่าง เข้าบนหลักร้อยหลักสิบเข้าบน สอง เอาเพิ่นว่ามางวดนี้เด้อใจเย็นๆพี่น้องถ้ามาแล้วแม่ครัวสิ จัดลงให้คือเก่า เฝ้าเอามาให้พี่น้องสู่เบิง เอา เจ้าแม่งูจงอางสิบหกทับสิบสอง งวดสุดท้ายของหกแปดตัวนี้ เป็นงวดสุดท้ายของหกแปดแล้วลงตั้งแต่ปีหกหกมากกับหกเจ็ดหกแปดสองปีกว่าแล้วพี่น้อง ตัวใดล่ะอยู่ไสล่ะเพิ่นส่งมาให้ไสล่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิง สองปีหลุดสามงวด เอาเต็มเต็มเลยสองปีครึ่งเอาเฮาบ่ต้องเอาครึ่งดอกเฮาเอาสองปีหลุดสามงวดโลด แปดเจ็ดสี่รอบนี้จะเดินต่อหรือไม่เจ้าแม่งูจงอาง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอาง สองปีหลุดสามครั้งบุญแล้วบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องสำหรับเลข เจ้าแม่งูจงอาง เป็นตัวเป็นตัวเลขที่แม่นมากพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีตัวดีๆเด็ดๆนี่งวดเมื่อกี้เพิ่นไปส้นสองของอัน ของเจเมืองใหม่ตัว งวดนี้ส้นแปดละเด้กับของเจเมืองใหม่สังเกตแปดเด้อพี่น้องเด้อสังเกตแปด จับตาดูแปดให้ดี <laughs> รอบนี้วันต่อไปเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางขอบบุญขอบคุณผู้ทรงตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอางเขามาหาแม่ครัวเนาะอ่ะแม่ครัวก็ส่งฝ้าวส่งให้พี่น้อง FC เพิ่นรอหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นรอตัวติดอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ